น้ำไปแม่ห้ามมันตกน้ำแล้วสิ
ไผล่ะ
จักเดี๋ยว
ห้วยสินำ
พ่อใหญ่ดาวโอ้ยสิตกน้ำจั่งใด
ไม่น้ำเลิกเด้
เอาแล้วก็เป็นบ้าสิย่างไปตกน้ำ
ห
เหมือนเป็นบ้าย่างตกน้ำมันสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ
ไม่
เพิ่นสิลงไปอาบน้ำเพิ่นเคยอาบน้ำ
มันบ่แน่เด้ แต่ว่าสานี่มันบ่เลิกปานใดตรงนี้สากลางมันเลิก
เจ้าสิไปอาบน้ำบ่
นางเล่น
บ่สาดมาอีก
แต่ก็ดีได้อล่ะมันเย็น
หมดแม่หมด
มดแดงสม
แตงมีมดนั่นล่ะ มันไปกับท่อมมันมีตั้งแต่
ปลาแดก
ปลาแดก
นั่งบ่ได้ดอกกระท่อมมันฮ้อน มันบ่ไปนั่งห่มไผ่ฟากข้างนั่น
อืม
แหงน้ำไป ผู้แนวผู้หนึ่งแหงน้ำยาก
ย่างชมบรรยากาศ
มันคันย่างดีคือจะ
ธรรมชาติตัว
มา
มันก็ธรรมชาติอยู่มันร้อนอยู่ตอนนี้ก็สิย่างธรรมชาติย่างเย็นๆยามมื้อแลงเนาะ เออซุมนั้นสิมาบ่
ไป
ลูกๆหลานๆน่ะ
ถามไปยี่หำเปียง
เอาสิมาต้มมันออกเว้น
เหี่ยว
ติ
เอ
เอ็มก็สิมาแล้วเนาะ
เอาแกมันอยู่รถนั่นน่ะ
มันเอ็มมัน
สิมาเป็นหมู่กันแล้วเนาะ
ไปเบิ่งหม้อข้าวต้มก่อนเป็นแนว
มันก็เที่ยวมาจอบสูอยู่นั่นล่ะบักเอ็มนั่นน่ะ
ติ
มาแล้วติ
บ่ มันเขาก็ไปวังสูสิมานั่น
ติ
มาถามอยู่เมื่อเช้านี่ว่าอั่นหมู่ปลารุ่นมาไปแน่จักบ่ทันโตมา
สู้ไปหอดใจ
ก็ ไปฮอดพู้นแล้วบิ๊กซีพู้นแล้วยาย
ที่อยู่ไสรุ่น
เอ้า ตลาดอันนี้แหมตลาดหยังก่อนตา
ไป
บิ๊กซี
น้าเงา
หน้ายาวนี่แหม
การดังไงร่องกระตึบรถเดี๋ยวเดี๋ยว